อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาขี่สามล้อเล่นนะครับ มาพาชมทัศนียภาพข้างทางนะครับ นี่แหละครับ ถนนโศกๆเสกๆไว้ที่ละครับ ถนนกับหลุมๆนะครับ นี่พ่อใหญ่หนวดหงอกพามาพักผ่อนนะครับ มาชมบรรยากาศสีเขียวๆนะครับ ดูหญ้าเขียวๆดูป่าเขาเขียวๆนะครับ เด้อฝนตกเศร้าไหมครับ ถนนกับนี่แหละครับ นี่บรรยากาศบ้านเรือนชนบทนะครับ ของภาคอีสานเฮ้าบ้านเฮ้านี่แหละครับสำหรับแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เด้อเบิ่งพ่อได้เศร้าคืนฮอดบ้านนะครับ เด้อนี่แหละครับเฮี้ยนข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนนะครับ เด้อนี่ครับเลาะในหมู่บ้านนะครับ บางหลังก็ยังมีเล้าข้าวอยู่นะครับ นี่ครับ นี่คือปลากล้วยปลาอย่างอันคือปลูกอาหารไว้กินข้างบ้านเฮานะครับ วิธีคนอีสานครับบ้านเฮานี่แหละครับ นี่แหละครับพ่อใหญ่หนวดหงอกก็ต้องถ่ายให้ติดพ่อใหญ่หนวดหงอกนำนะครับ เด้อเพราะว่าถ่ายเองนะครับ เด้อต้องมีแฮนด์สามล้อนะครับ เอกลักษณ์นะครับ ชมบรรยากาศข้างทางนะครับ เด้อมื้อนี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ว่าช่องพ่อใหญ่หนวดหงอกนำเสนอหยังนำเสนอความเป็นจริงนะครับ เด้อว่าพ่อใหญ่หนวดหงอกขี่รถสามล้อเลาะเที่ยวบ้านนะครับ เป็นการนำเสนอความจริงนะครับ ที่หลากหลายนะครับ มากกว่า600ตอนแล้วนะครับ เด้อช่องพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ มักตอนใดก็เบิ่งได้นะครับ คอมเมนต์คอมหยังเข้ามาได้นะครับ เป็นช่องที่ดูง่ายดูสบาย หลายแนวเบิ่งนะครับเว้าลาวก็บ่ถูกเว้าไทยก็บ่ชัดนะครับ วิถีชาวบ้านบ้านเฮานี่ล่ะชมวิวทิวทัศน์ข้างทางแล้วก็ชมดนตรีอีสานบ้านเฮาไปเด้อครับ เด้อ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ชมการขี่สามล้อ ชมวิวทิวทัศน์สไตล์พ่อใหญ่หนวดหงอกแล้วนะครับเด้อ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงนะครับ แล้วก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์บ้านเฮานะครับเด้อ สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอก ขี่สามล้อชมวิวนะครับ ตอนฝนตกแล้วใหม่ๆต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เด้อ แล้วพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ